นะก็สมเจริญพรเชิญชวนทุกท่านทุกคนพุทธศาสนิกชนทั้งหลายร่วมงานวันวิสาขบูชานะก็เป็นในวันที่ 1 มิถุนายน 2558 ณ วัดป่ารุ่งอรุณ ตำบลจุมเห็ด อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ก็เรามีโอกาสได้เข้าวัดในวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาอีกวันหนึ่งญาติโยมว่างจากภารกิจการงานก็ขอเชิญทุกท่านทุกคนด้วย อันนี้ก็ประชาสัมพันธ์ข่าวบุญในวันที่ 1ส่วนในวันที่ 5 เดือนมิถุนายน 2558 นี่ก็ทางวัดป่ารุ่งอรุณจะมีพุทธญาติโยมมาถวายเรียกว่าพระพุทธรูปนะส่วนวันที่ 30 ก็จะมีมาก่อนแล้วก็วันที่ 5 มิถุนาอีกวันหนึ่งญาติโยมอยากจะมาร่วมงานก็ได้เช่นเดียวกัน วันวิสาขบูชาก็เป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาก็เป็นวันที่เราก็ตอนช่วงเช้าๆญาติโยมก็ไปเวียนเทียนกันนะช่วงเช้าๆไม่ใช่สิช่วงเช้าๆก็ทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์องค์เณรก็ช่วงตอนค่ำๆหน่อย 1 ทุ่มกว่าๆประมาณนี้เราก็เรียกว่าไปเวียนเทียนเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเองแล้วก็ต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนเจริญพร